ค่ะตอนนี้นะคะอาหารมื้อแรกของพี่ภาค่ะคนเยอะแยะมากมายระวังชน <laughs> นี่นะ เราอยากกินหมูย่าง โอเคค่ะอันนี้คืออาหารมื้อแรกของพี่ภานะคะทุลักทุเลนะคะเราจะมากินเนื้อย่างหรือว่าหมูย่างกันนะ นี่ตามรูปนี้แล้วกันเหมือนบิงซูเลยอะเหมือนบิงซูแต่มันเป็นเนื้อนึกออกปะไม่เป็นหมูพี่ภาไม่ทานเนื้อ <laughs> ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวมารอกันเรามีเงินด้วยนะเดี๋ยวเราจะเอาเงินให้ดู ไม่เกี่ยวใช้ไม่ได้รู้สึกเขาจะใช้เงินสดๆนี่แหละ แลกมามีแต่แบงค์นี้นะ ไม่มีแบงค์อื่น จริงๆที่นี่ของกินเยอะมากเลยนะก็เลือกไม่ถูกเลยว่าเราจะกินอะไรกันบ้างเนาะเดินวน3รอบได้มีอีกอย่างที่น่าสนใจข้าวมันไก่นะเขาให้ไก่ไปน่องๆเลยนะ คือแบบจานหนึ่งต่อน่องหนึ่งอ่ะน่องใหญ่เลยนะไม่ได้ว่าเป็นน่องธรรมดานะจ๊ะ อันนี้อีกอย่างที่อยากกินนะคะคือมันมีหอยนางรมนี่อันนี้ เขาทำน่ากินมากเลยแต่ไม่รู้ว่าหอยมันจะตัวเล็กไหมหรือว่ายังไง เราต้องไปจิ้มบอกเขายังไง เดี๋ยวเราจะไปลองสั่งดูนี่นะสั่งเขาว่าจะเอา3อันนี้แล้วก็ไปแถมอันนั้นอันนึงคือบะหมี่นั่นเองนะไม่รู้เขาเข้าใจเราหรือเปล่า จ่ายเงินไปแล้วนะคะตื่นเต้นมากเลย คนมองกันเต็มเลย <laughs> นั่นเงินทอนเป็นครั้งแรกที่เรามีเงินทอนนะคะ จักแม่นอย่างนี่กี่บาทเนี่ยทอนมากี่บาทไม่รู้เขาคิดตังค์กี่บาทนะ เดี๋ยวรอดูก่อน ทุกคนมองอ่ะ แสดงว่าการถ่ายกล้องนี่มันก็เป็นเรื่องแปลกประหลาดสำหรับที่นี่เหมือนกันแล้วก็เป็นแค่ที่ไทยของเราเลยทีนี้เจ๊ตักเลยเจ๊ โอ้ให้เยอะจัง นี่เหรอของเราอ่ะโอเค โอเคแล้วเห็นไหมนี่ ในที่สุดนะคะเราก็ได้ข้าวมาแล้ว <laughs> มื้อแรกของเราที่นี่นะคะ มันมีอะไรบ้างไหนดูสิอันนี้น่าจะเป็นเหมือนต้มต้มซุปซุปนะ ปะ อ๋อจะเป็นเหมือนกระเพาะปลาเลยอันนี้นะ อุ้ยมีอะไรด้วยอ่ะ ดูสิ แล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือนหอยทอดบ้านเรานะคะหอยนางรมทอดนะคะ อันนี้จะเป็นหมี่นะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนผัดผักค่ะ เจ๋งอ่ะ ก็คือว่า เราพูดไม่ได้ใช่ไหมอังกฤษไม่ได้ไต้หวันไม่ได้จีนไม่ได้เลยทุกคนพูดภาษาเหมือนภาษาจีนหมดอ่ะซึ่งมันเป็นการที่แบบว่ายากมากในการใช้ชีวิตของปาปาภานะก็พี่สาวกำลังไปเอาเหมือนเนื้อย่างอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันอันนี้ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ตอนนี้น่าจะ ตอนนี้กี่โมงแล้ว น่าจะประมาณ 11 โมงได้แล้วนะจะเร็วกว่าเมืองไทยแค่ชั่วโมงเดียวนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันแล้วเราจะเข้าไปที่ตึก101กันต่อเลยนะคะ ในที่สุดเราก็ได้หมูย่างบิงซูมาแล้วนะ <laughs> น่ารักมากเลยเนาะมันเหมือนแบบว่าเหมือนบิงซูมากเลยให้น้ำซุปมาอันนึงนะมีน้ำส้มอันนึง280 บาทดูท่าคนกินก่อน แซ่บเวอร์แซ่บแว่เลยนะคะ ของบ้าพาหอยนางรมอร่อยสุด หมดแล้ว เดี๋ยวลองชิมนะ อันนี้อะไรเนี่ย มันมีเป็นเส้นๆแดงๆด้วยไม่รู้อะไรนี่ แดงๆ พริก โอ้พริกนุช เผ็ดเลย อันนี้พริก ลองชิมนะ หอมมาก นั่นไง ตะเกียบร่วง มีสองอันมีสองรอง มีสาหร่ายให้5 แผ่น จ้างของเขากินของตัวเองไม่กินนะ อันนี้หอมมากเลย หอมเนื้อสุดๆอีกสักชิ้นอีกสักชิ้น เมื่อกี้กินแต่พริก อร่อยอ่ะ เป็นพริกหั่นฝอยเนี่ยเส้นเนี่ยพริก มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง ว่าแบบ เมื่อกี้ใช่ไหม ไปสั่งน้ำผลไม้อยากกินน้ำแตงโมเอารูปให้เขาดู คนเขาเป็นคนไต้หวันใช่ไหมเขาก็แบบ เหมือนนินทาเราอะเหมือนแบบเอ้ยผู้หญิงคนนี้ฉลาดอะไรเงี้ยอยากจะบอกให้ทุกคนภูมิใจนะ <laughs> เราควรจะมีภูมิปัญญานะเขาปั่นสดๆนะไม่ใส่อะไรเลยเนี่ย แล้วเขาก็เอา แบบว่าไอ้ที่กองอะกองเม็ดออกอีกทีนึง คือดีมาก เดี๋ยวไปซื้ออีก ไปซื้ออันอื่นบ้าง อร่อยมาก โอเคกินต่อ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตึก 101 เลยนะคะ เราจะขึ้นไปดูข้างบนกันเลยว่าสวยขนาดไหนนะคะ แต่ถ้าเรานะคะต้อง booking ไว้ก่อน ถ้าเราไม่ booking ไว้นะ เราจะต้องไปต่อคิวนะ ซึ่งตอนนี้เป็นหน้าเทศกาลทุกคนอยากจะมาชมที่ตึกนี้มากเลย เพราะว่าเป็นอันดับ 2 ของโลกนะคะ สูงที่สุดค่ะ อันดับ 2 ของโลกนะ ไม่งั้นเราจะต้องต่อคิวนานมากๆ พี่ภาก็เลยไป search ใน Google นะว่าเอ้ยมีเว็บไซต์ไหนที่เหมือนสามารถจะจองตึกนี้ไว้ได้ก่อนบ้างก็จะมี KKday นะคะ ซึ่งใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ เราแค่เข้าไปใน www.kkday.com นะคะ เข้าไปแล้วเราก็สามารถที่จะกด Booking ได้เลยว่าเรามาวันที่เท่าไหร่มากี่คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะให้เลขที่ Booking Number ให้เรามานะ มันจะเป็นกระดาษประมาณอย่างนี้ นี่มันจะเป็นแบบ booking ไว้แล้วเนาะ มันก็จะแบบง่ายสำหรับเรา ซึ่งเราจะไม่ต้องไปต่อแถวรอคนเยอะแยะมากมาย ถ้ายังไงเราจะเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ
4 minutes 40 40 40 40 โอเค เขาบอกว่า4 ชั่วโมงนะ แต่เราอะยังคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเลย อันนี้มันจะมีเวลาเข้าสงสัยมันจะเข้าไปถ่ายแบบนี้หรือเปล่าเนาะ ไม่รู้ว่าถ่ายยังไงสวยมากเลยนะเขาถ่ายอย่างเงี้ยเนาะ
หรือว่าถ่ายข้างนอก
อ๋ออันนี้เขาถ่ายข้างนอก เนี่ยเวลาเข้า โอเค
น้องๆ คนไหนยังไม่ได้กดติดตามปาปาภาในช่องนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามให้พี่ปาปาภาด้วยเนาะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่ปาปาภานะคะ และตอนนี้พี่ภามี 2 ช่องด้วยกันนะคะ มีปาปาภา DIY ปาปาภา How to and Review นะคะถ้ายังไงอย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้